เราหยอกขนาดข้างเดียวแขนสองข้างให้เหมือนกัน ปั๊บปั๊บปั๊บ มาสี่หมัดแย็บ มืออย่าตก ปั๊บอืมตามด้วยดิ เฮ้ยไม่มา
กลับจากเดินสายก็
ฮึบฮึบฮึบปั๊บปั๊บปั๊บนั่นแหละ
ออกกำลังกายครับ กลับจากเดินสายก็มาออกกำลังกายครับ
ซ้อมลองอะไรด้วยบิดไปเรื่อย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อืม ต่อยตรง ก้าวมาฮุกซ้ายท้องเลย ต่อยตรงก้าวมัดอัปคัดท้อง ปั๊บปั๊บเออนั่นแหละจังหวะได้อยู่ตามด้วยอะไรได้ ตามด้วยฮุกหมัดเดิมปั๊บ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 เออเอาใหม่ ถูกเนี่ย ปั๊บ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 อืม หมัดหลังไปแล้วหมัดหลัง อืมได้
อ้ำเกินเท่าไหร่นะอ้ำเกินเท่าไหร่ เกินอยู่เท่าไหร่
กินแล้วนะ
เกินอยู่เท่าไหร่
หึ
เกินอยู่เท่าไหร่
กินแล้วนะ
กินแล้วนะ
กินแล้วเกินอยู่ปอนด์
ข้างนี้เอาข้างนี้ต่อยตรงฮุกเอาคัดท้องก่อนแล้วฮุกบนหมัดเดียวกันแล้วตามด้วยหมัดหลัง
โอเค
ต่อยตรง ปั๊บเอามาคัดท้องบิดนะจังหวะบิดมาเก็บพอต่อยปั๊บเอาคัดท้องเลยแล้วฮุกบนปั๊บเออแล้วฮุกบนด้วยนะแล้วตามด้วยหมัดตรง ทำไมมา ปั๊บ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 เอาไหม ปั๊บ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 เอามาให้อีกที ปั๊บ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  เฮ้ยจะไก่ท้อง
มาเห็นข่าว จะมาทำข่าวค่ะ
จังหวะนี้พอน้องบอยน้องเบรกเลยปั๊บก้าวไปด้วยตามด้วยฮุกเลย ก้าวก่อนที่ก้าวมาต่อยลักไก่ทีนึง แล้วตามด้วยฮุก เออที่ยืนข้างเดิมต่อยเหมือนเดิมไม่เอาข้างสาบนี้ ต่อยแล้วก้าวมาต่อยเลย ปั๊บปั๊บเออ ปั๊บปั๊บปั๊บอืมเหมือนเดิมก้าวมาต่อย ปั๊บเปลี่ยนปั๊บปั๊บ ต่อย ปั๊บปั๊บ ฮึบฮึบฮึบอ้าวฟรีสไตล์อยากออกอะไรออก ฟรีสไตล์ไป อืม ฮึบดีฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบอ้าว ก้าวมาต่อยเลยก้าวมา ไม่ก้าวเปลี่ยนการเลย เอาเปลี่ยนไปเรื่อย แรงเว้ย ก้าวมา ตามด้วยฮุก ก้าวมา ก้าวมา นั่นแหละก้าว ก้าว นั่นแหละหนักลูกเว้ยก้าว
ผมต้องปรับปรุงนะผม
ก้าว
ผมต้องปรับปรุงนิดนึงผมผมยาว
ถอย ถอย มือตกเปล่า
แต่ยังหาผู้สนับสนุนไม่ได้
เออมือ ไปพักก่อน ตอนนี้